เอาถือเลยถือ
อยู่กับสิงห์วันนี้เราพามาตกชะโดคลองกันครับ ตรงนี้เป็นคลองที่อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลากันครับ วันนี้มากับช่อง KJ Fishing แล้วก็น้องมานด้วยครับ เรามากัน 3 คน วันนี้เราจะมาตกแค่ครึ่งวันนะครับ พายเรือออกมาไม่ไกลปลาตัวแรกก็ขึ้นมาครับ จากฝีมือของน้องกูล KJ Fishing นั่นเอง
ชีสอุ้ยเล่น
วันนี้เรามีภารกิจครับ ก็คือน้องมานยังไม่เคยได้ปลาตัวแรกในชีวิตของเขาเลย เราก็เลยพามาหาปลาตัวแรกในชีวิตของน้องเขาครับ แต่ว่ามาหาชะโดครับยากหน่อย มาดูครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ผมก็เป็นมือพายนะครับ วันนี้เป็นไตเรือให้น้องเขาตีเรื่อยๆครับ แล้วก็
Skipping
การตี skipping ก็ต้องจบแบบนี้เกือบทุกคนครับ
skipping skipping เรือครับตอนนี้
ใส่เคส
skipping เรือครับ skipping เรือเข้าพุ่ม
ผมก็พายไปเรื่อยๆครับ ให้น้องเขาตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ปลาตัวแรกในชีวิตของน้องเขาก็มาแล้วครับ นี่เลย
โดนอยากที่ก่อน
เร็วเร็วเร็วหนักจังเลย
สวยน้อง
อยากแรงแรง แรงแรงเลยแรงแรงเลยดิแรงแรงย้ำย้ำอุ้ยสวย
อุ้ยเอาสวิงน้องสวิง
ย้ำย้ำ
ใจเย็นๆใจยาวมือจับไอ้นั่นครับยาวมือจับซ้าย
ย้ำย้ำย้ำ
น้องสวิงมาดิ ชิบหายเลยทีนี้ไ
แล้วตัวนี้ขึ้น
ม่มีไอ้นั่น ใจเย็นใจเย็น
ย้ำอีกทีนะ ย้ำย้ำย้ำอุ้ยย่อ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 ย โอ้
เอาถือเลยถือนัก
สุดสุด
เบอร์หน้าหลอกก่อนน้อง
มาแล้ว
ลายสวยนะ
นี่ปลาตัวเล็กมานี่
ตัวเล็กเลย
ตัวแรกในชีวิต
และภารกิจในวันนี้ก็สำเร็จครับ ได้รูปหล่อๆไปเลย หลังจากนั้นก็ได้เวลาอยู่กับสิงห์จะเฉิดฉายบ้างครับ หาปลาบ้างครับ กลัวแห้วนะครับ ตอนนี้ผมให้น้องมานช่วยพายนะครับ แล้วก็ผมก็ตีเลาะไปเรื่อยๆครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีครับ ฝนตกๆหยุดๆตกๆหยุดๆสลับกันอยู่แบบนี้ครับ แต่เราก็ตีกันไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเรามาแค่ครึ่งวันครับ เราก็ต้องทำเต็มที่ ตอนนี้ทุกคนได้ปลาแล้วนะครับ ยกเว้นช่องอยู่กับสิงห์ครับ
เลยไปกัน
ยังไม่ได้ปลา
เลยคือว่า
พยายามตีเข้าไปตีเข้าไปครับ ยัดพุ่มยัดพุ่ม เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นมาครับสักตัว
เข้าไปในกอหญ้าแล้วครับ ทุกนี้นะเดี๋ยวทักตัว
หลังจากความพยายามครั้งนี้ก็บังเกิดผลครับ ดู เหยื่อแฉลบน้ำไป2เด้งครับ กรอกลับนิดเดียว กรอกลับแค่นิดเดียวครับ แล้วก็ตูม
โดน
อุ้ยพี่เล็กโอ้ย
ใครเจอผมนะครับ อยากจะเรียกผมว่าน้าเสกหรือว่าเรียกน้าสิงห์ได้หมดเลยครับ เรียกได้ทั้งสองชื่อเลย เพราะว่าเพื่อนๆผมมีทั้งเสกทั้งสิงห์ทั้งหมีครับ 3ชื่ออะ ใครอยากเรียกอะไรเรียกเลยครับ
อุ้ย
รอดแล้ว
พี่เสกสุดยอดแล้วครับ
รอดแล้วกูรอดแล้ว
ได้เด็กแล้ว
สุดยอดเลยครับพี่
กูรอดแล้วครับ
นี่สวย โอ้ยปลดล็อกแห้วของ3 คนแล้ววันนี้
รอดแล้วอย่าต่อ
เหยื่อขาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไหนดูเหยื่อหน่อย เหยื่อนี้หมานมากเลยครับ ดูครับ ชะโดอีกแล้วชะโด
อุ้ย ฝ่าวิดบักเดียว
ได้คนละตัวแล้วรอดแล้ว
อ่อนแห้วแล้ววันนี้เรา
แล้วแต่เด็ก
เอาแต่ปลาเอาแต่ปลา
รุดเดี๋ยว ไม่นุ่เอาเยื่อนออกบัดเยี่ยมดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่จะดู
เอก
คนละตัวกันแล้ว
นี่ครับ ชะโดครับ
ตอนนี้ได้เวลา เที่ยงแล้วเอาเรือกลับบ้านครับวันนี้ครึ่งวันพอ โอ้ย นี่
แบบทำคลิปจริงมาเลย
มากับน้องปูน แล้วก็น้องมานครับ และตัวฉันเอง
ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปที่ไหนจะมาลงให้ดูใหม่ครับขอบคุณครับหรือใครอยากให้ผมไปที่ไหนคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยครับผม